ผมต้องไปหาพี่คิมตอนนั้นผมต้องไปหา feel เหมือนแบบจิตแพทย์ที่ไม่ใช่จิตแพทย์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบว่าคอร์สฮิวใจอ่ะ
เออ
จากไปผมเป็นเด็กไม่เชื่ออะไรพวกนี้เลยพี่คิมปกติผมเห็นแบบพวกครูสอนคอร์สฮิวใจอะไรปกติผมหัวเราะเลยนะ
เออ เขาบอกว่าไง
โอ้เขาทำผมร้องไห้ได้ไม่น่าเชื่อร้องไห้แบบโฮเลยนะพี่คิมไม่ได้แบบว่าแค่ฮือๆนะเหมือน
คำไหนที่มันโฮอ่ะ
เหนื่อย ไหมเหนื่อยใช่ไหมรู้ว่าเหนื่อยนะอะไรเงี้ยประมาณนี้นิดเดียวเองอะ ฮือ
แต่เราจริงแล้วเหนื่อยเรื่องอะไร
ตอนนั้นแค่ไม่รู้พี่คิมว่าตอนนั้นชีวิตมันไม่มีความสุข
จริงความรักอ่ะมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น จริงความรักไม่ได้เป็นสิ่งที่ยุ่งยากขนาดนั้นความรักเป็นสิ่งที่ไม่จับก็ปล่อยเลือกเอาจับมันไว้สู้เต็มที่ยอมเต็มที่พอมันถึงเวลามันไม่ไหวอ่ะมันปล่อยเอง
เอามาพอดแคสต์ everywhere นะครับวันนี้มาหาแม่นะครับมาให้แม่บ่นหน่อยอัปเดตชีวิตกันนะครับ
เรากินข้าวได้ด้วยเหรอ
กินข้าวเลยพี่คิม
ไม่เอาเสียมารยาท
ได้ไม่เป็นไรได้พี่คิมทานข้าวไม่เป็นไรพี่คิมผมช่วย production
พอดแคสต์คืออะไรปุ๊กปิ๊กโปรดักชั่นเหรอคะ
ได้พี่คิมไม่มีใครเขาทำกันผมทำเองไม่บายพี่คิมสอนเพราะเขาสอนผมว่าอายุเยอะแล้วนะต้องแบบว่าทำงานเก็บตังค์เยอะๆอย่าเที่ยวเป็นห่วงผมไหมพี่คิม
แล้วเชื่อไหมแล้วเธอเชื่อฉันไหม
พี่ก่อน ฟังเชื่อ
เธอไม่เคยเชื่อฉันหรอก มันเป็นวัยที่แบบเข้าใจเนอะเข้าใจทุกๆคนว่าแบบเด็กอะในวัยเนี้ยจริงๆแล้วเขาเป็นไอดอลของเด็กติดเกม
พี่คิม <laughs>
<laughs> เด็กติดเกมเด็กชอบดูบอล
ครับ
แล้วก็เด็กเห่อ
อ่ะเฮอ เด็กเฮอเด็กเฮอ
เด็กเห่อเด็กเห่อค่ะ
อ่ะ
แล้วมัน
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ช่วงเด็กเห่อเนี่ยเขาเป็นคือ
ผู้เพิ่งขึ้น
มันเป็นความจริงในแต่ละ step ของเด็กอะเนาะ
ฮะ
เด็กอะว่าใครที่แบบว่าเวลา
ครับ
ถ้าแบบเด็กเนี่ย เขาจะมี ความแบบเขาเล่นอยากชอบติดเพื่อนเนาะแล้วก็อยากชอบผู้หญิงสวยๆเซ็กเซ็กเอ็กเอ็กหน่อยใน
ครับ
วัยที่เขายังเด็กๆอยู่เขายังไม่ได้เลือกแฟนเลือกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็จะเป็นงั้นแล้วก็อยากจะแบบว่าประสบความสำเร็จอย่างเรา
ครับ
อยากจะไปดูบอลที่นู่นขอบสนามไปเลย
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ได้ทำงานในสิ่งที่เรารักด้วย
ครับเอางี้ก่อนว่ะแม่คิมถ่ายแม่คิมกินก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
ทานเลย
เดี๋ยวเราถ่ายกินทำไม
กินเลย
เดี๋ยวค่อยกินได้ไหมอะ
กินเลยเดี๋ยวมันปั๊บไม่ร้อนกินเลยถ่ายกิน ถ่ายกินรีวิวกลายเป็นรีวิวอาหาร
รายการอะไรก่อน วันนี้ก็
อยากมาหาเฉยๆอยากเจ
เรานั่งกันอยู่ร้านไหนบอกเขาไหม
อนะครับร้านลานนัวนะครับเดี๋ยวได้ขึ้นอินเสิร์ตให้คุณพี่เขานะครับ
อุ้ยแต่ว่าเป็นบรรยากาศที่แบบเป็นสวนๆที่เราคิดว่าเรานึกว่าเรามาภาคใต้อะต้นไม้เยอะมากแล้วน้ำตกอยู่ข้างหน้าอยู่สองฝั่งแล้วอาหารมีทั้งแบบมีทุกอย่างเลยตั้งแต่อาหารทะเลยันอาหารแบบอีสานแซ่บๆเงี้ยไก่ย่างยังมีเลยดูเนี่ย
อาหารน่ากินเยอะมากผมครับ
ฮะ หา <laughs> มีดนตรีด้วยนึกว่ารายการนี้มีดนตรีแบบ jingle ดนตรีด้วยเหรอ
ผมชอบมาก ไม่เป็นไรพี่สนุกเลยพี่หาพี่ผมชอบ
เฮ้ยเราจะ move on ยังไง เราจะรักใครเราจะทำยังไงเราจะปรับตัวยังไงจากเรื่องอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการฟื้นฝอยหาตะเข็บหรอกไม่ได้เรื่องเก่ามันจะขุดคุ้ยอะไรหาอะไรเขาก็มีใหม่ของเขาแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ย
ผมต้องไปหาพี่คิมตอนนั้นผมต้องไปหา feel เหมือนแบบจิตแพทย์ที่ไม่ใช่จิตแพทย์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบว่าคอร์สฮิวใจอ่ะ
เออ
จากไปผมเป็นเด็กไม่เชื่ออะไรพวกนี้เลยนะพี่คิมปกติผมเห็นแบบพวกครูสอนคอร์สฮิวใจอะไรปกติผมหัวเราะเลยนะ
เออ เขาบอกว่าไง
โอ้เขาทำผมร้องไห้ได้ไม่น่าเชื่อไม่นั่งร้องไห้กับเขาอะร้องไห้แบบโฮเลยนะพี่คิมไม่ได้แบบว่าแค่ฮือๆนะเป็นร้องแบบ
คำไหนที่มันโฮอ่ะ
เหมือน เขา feel ทำแบบ เหนื่อย ไหมเหนื่อยใช่ไหมรู้ว่าเหนื่อยนะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนิดเดียวเองอะ ฮือ
แต่เราจริงแล้วเหนื่อยเรื่องอะไร
ตอนนั้นแค่ไม่รู้พี่คิมว่าตอนนั้นชีวิตมันไม่มีความสุขตอนนั้นมันไม่มีความสุขเลยนะพี่คิมไม่มีความสุขเลยตอนนั้นอะ เหมือนแบบใน MV จริงๆก็คือเรื่องจริงนะคือแบบว่ามานั่งหน้าบ้านแล้วก็ไม่เข้าบ้านนั่งมอง
อยู่เรื่องนั้นกี่ชั่วโมงอยู่หน้าบ้าน
ก็นานอะนั่งให้แบบ ให้แมงวันตอมอะ
จริงความรักอ่ะมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น จริงความรักไม่ได้เป็นสิ่งที่ยุ่งยากขนาดนั้นความรักเป็นสิ่งที่ไม่จับก็ปล่อยเลือกเอาจับมันไว้สู้เต็มที่ยอมเต็มที่พอมันถึงเวลามันไม่ไหวอ่ะมันปล่อยเอง
อืม ครับ
กับตั้งแต่เริ่มแล้วโอ้เจ็บกว่านี้ไม่ไหวแล้วเหมือนกำหนามเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็จับกำมันแน่นๆเงี้ยไม่เลือกที่จะทำร้ายตัวเองขนาดนั้นก็แล้วแต่คนจะคิดแต่ว่าเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่จะมองนิกกี้ว่าแบบ นิกกี้มันเหมือนเด็กแบบเด็กท้ายซอยที่บ้านมันอยู่ในสวนท้ายซอยที่มันมีพวกเยอะๆแล้วก็มันชอบปากแมวแมวแบบแซวผู้หญิงอยู่แถวนั้นอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
แซวแบบแซวลูกคุณหนู
เฮ้ยว่าไงจ้าน้องสา
แม
ว่
เจ้าอะไรนี่
เป็นไหนจ้าคนสวย
หอมอะไรเนี่ยเดินผ่านมาในหอมอะไรหอมจังเลยอยากหอมเหมือนกันอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นคนกวนประสาทอย่างเงี้ยมีแก๊งมีพวกแต่ถามว่าจริงๆอยู่คนเดียวมันกล้าไหมไม่กล้าเป็นพวกแบบ
เรียบร้อยมาก
ก็จะเป็นพวกแบบว่ามีพวกถึงจะกล้าแต่นี่เปรียบเทียบภาพให้ดูนะว่าถ้าวันหนึ่งมีใครมารังแกเด็กผู้หญิงที่เขาแซวอยู่ทุกวันน่ะ
ครับ
อีพวกนี้จะไปถึงก่อนเลยคือจะ
ครับ
ก็จะปกป้องจะอะไรผู้หญิงหลายๆคนบอกว่าพี่หญิงชอบเลยนิกกี้เนี่ยนิสัยอ่ะไม่ให้เกียรติผู้หญิงนั่นนู่นนี่นิกกี้ไม่ได้มีไว้ให้ใครที่ อยู่ในมีผู้ชายอยู่ในมโนคติ
ครับ
ชอบผู้หญิงหลายๆคนมีผู้ชายอยู่ในมโนคติและสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้นั้นคุณโชคดีมากเลยนะที่คุณสามารถจะควบคุมทุกอย่างให้มันอยู่ในมือคุณได้หรืออยู่ในความคิดคุณได้
ครับ
นิกกี้เป็นผู้ชายปกติทั่วไปที่ตั้งแต่แม่เกิดมาเป็นนักร้องและอยู่ในแวดวงเนี้ยเราคือ1 ใน 5คนที่จริงที่สุดในชีวิต
เอาละครับโอ้ผมครับพี่คิม
ใช่เพราะเวลามันเสียใจมันก็เสียใจเวลามันไม่ดีมันก็บอกว่าผมเหี้ยนะผมไม่ดีผมไม่น่ารักผมเขายอมรับและหลายๆคนที่ไม่ชอบเขาหรืออะไรเงี้ยลองเปิดใจดูนะว่า คุณจะเจอผู้ชายที่มันเป็นผู้ชายผู้ชายมีทั้งดีทั้งเลวรวมกัน แต่พอเวทชั่งน้ำหนักมาแล้ว ข้อดีมันมีเยอะกว่าก็คือ มันเป็นคนไม่ทิ้งคน
ครับ
เอาจริง ๆ มันมักจะถูกทิ้ง แต่มันจะไม่ทิ้งคน มันจะช่วยต่อให้คนคนนั้น มันจะไม่ชอบคนคนนั้น หรือมันไม่อะไรมันก็จะช่วยโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ มันยืนอยู่บนความแบบความมีน้ำใจของมันอะบอกไม่ถูกไม่ได้เข้าข้าง เพราะว่าถ้าเราลูกไม่ดีเราก็จะบอกว่านิสัยไม่ดีมันก็ไม่ดีนะ
ครับ
ห้ามไม่ฟังมันก็ดื้อนะ มันก็ดื้อตามมันแม่พูดมันยังไม่ฟังเลยไปบอกว่าใครพูดมันจะฟัง แล้วนานไหมกว่าจะแบบระหว่างนั้นน่ะ
ระหว่างนั้นมีเยอะ เละเลยเละเละคือเละจริงๆนะพี่คิมคือหลุดแต่ตอนแรกไม่หลุดหรอก3 เดือนที่ไม่กล้าทำอะไรเลยไม่กล้าทำอะไรเลยแล้วสักพักน็อตหลุดเละคือ
ทำไมไอ้คำว่า not หลุดของเราแปลว่าอะไร
น็อตหลุดก็คือตอนนั้นก็คือแบบนานนะไม่กล้าจีบหญิงเลยอะแล้วทีนี้แบบ มีพี่ชายคนหนึ่งบิ้วมึงทำตัวมึงมีเมียเลยไม่มีนี่มึงคึกหน่อยดิโอ้โหคนเรามันเริ่มไม่ได้พี่คิมพอเริ่มมันหลุดพอเริ่มคึกอะมันหลุด
อย่าบอกว่าเริ่มคึกแล้วมันหลุด มันเป็นมึงค่ะ
ใช่อะกลับมาเป็นคนเดิม
มันอยู่ในมึงในตัวมึงค่ะ
แสดงว่ายังอยู่นะความหื่นกับ ความแบบบ้ากามยังหื่นอยู่ในตัวตลอดเวลา
แต่ว่านิกกี้จะเป็นตอนที่แบบหมาหลุดโซ่อะ
อ่ะเฮ้ยถูกต้องเลย
เขาหมาหลุดโซ่เขาเป็นหมาหลุดโซ่ก็เนี่ยและการหลุดโซ่นี่คือไม่ได้หลุดธรรมดานะ เจ้าของปลดปลอกคอกันอย่างแรก อีหมานั่งอยู่ในบ้านแล้วก็ อยู่นึกออกว่าเศร้าไม่ไปไหน
อ่ะใช่
เอาจริง Nickynachat มานี่มันรายการมันหรือรายการฉันก่อน
ไม่มาคุยนี่เหมือน
ถาม
คุยกับแม่เลยเนี่ย
ว่าจริงๆแล้วเพราะผู้หญิงอะส่วนใหญ่อะถ้าชอบนิกกี้ก็ชอบเลย ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยมัน
ใช่
หื่นมันน่ารำคาญอะไรเงี้ย
ผม เห็นนะต้นหอมมาบอกว่าเลือกผมอะโอ้โห คนด่ากันยับ
เห็นป่ะ
ด่ากันยับ
ทำไมอะด่าทำไม
ในคอมเมนต์นะด่ากันยับเลยเหรอนี่เขาเลือกจากอะไรผู้ชายเลวเหรออะไรเงี้ยด่ากันยับ
จริงๆอะ คนที่พูดไปอะเรามีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์พูดนะ ไม่ผิด เพราะว่าเรามองเห็นเขาแล้วเราตีความแบบนั้น มันผ่านเข้าไปในหัวเราปั๊บเราตีความแบบนั้น
ครับ
แต่ว่าไอ้คนที่เป็นเพื่อนมันจริงๆอะ จะรู้เลยไอ้เนี่ยมันโคตรเป็นคนดีเลย มันจะเกเรเกตรงเรื่องอะไรของมันก็แล้วแต่กับความรักเพื่อนกับอะไรแต่เอาจริง ๆ แล้วอะถ้าสมมติแม่อายุน้อยๆแล้วแม่เจอผู้ชายคนหนึ่งอายุแบบเนี้ยทรงเนี้ย แม่ก็อยู่ด้วยได้นะแต่ว่า
ครับ
จะตีกับมันบ่อยๆ
ตลอด
ทะเลาะกับมันบ่อยๆ
ครับ
แต่ว่าจะเป็นคนที่ทะเลาะเป็นคนชอบทะเลาะด้วยกันนิ่งไม่พูด
ครับ
นี่คือทะเลาะละ
ครับ
นิ่งไม่พูด เพราะว่า มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นเพของแต่ละคนไงว่าคนนั้นเจออะไรมา แต่เรานึกในใจอยู่อย่างหนึ่งว่าผู้ชายเนี่ยเราต้องเอาเลือกมันจากความรับผิดชอบก่อน
ครับ
รู้ผิดชอบชั่วดี
ครับ
มันต้องรู้ก่อนว่ามันผิดชอบชั่วดีถามว่าถ้าถามว่าผิดไหมแล้วมันยอมรับผิดมันขอโทษหรือมันอะไรต่อให้มันจะทำหรือทำอีกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
รู้จักผิดชอบชั่วดีรู้ว่าตัวเองผิดเมื่อไหร่แล้วก็ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่รับผิดชอบนึกออกป่ะ
ครับ
ต้องให้ครอบครัวก่อนให้คนนี้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็โอเคต้นหอมเลือก Nickynachat ไม่ผิดอะไรเลยเพราะว่าอะไรผู้หญิงแบบพวกเราอะแบบต้นหอมแบบแม่แบบอะไรเงี้ยมันเจออะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ อืม
เจอจนมองว่าถ้าให้กูเลือกจะต้องยังไงกูก็หนีไม่พ้นผู้ชายที่แบบว่ามันดูแบบดูแบดหน่อยเงี้ย
ครับ
แต่มันจะเป็นแบดที่ยอมเราร้องไห้กับเราไม่ทิ้งเราไปไหนในวันที่แบบคือถ้าทะเลาะกันอะก็ทะเลาะกันนะ
ครับ
แต่เวลาที่เรารู้สึกเราแย่เราอะไรมันจะไม่ไปไหนมันจะทิ้งเรื่องของมันเลยมันจะอยู่กับเราก็คือผู้ชายคนนี้ซึ่งคิดว่าพวกเรามันความที่มันอยู่ใกล้ๆกันใช้อะไรเลือกใช้อะไรเลือก
ครับ
ใช้ความจริงเลือกเพราะว่าคนไม่รู้จักตัวจริงๆคุณจะไม่ได้รับความจริง
ครับ
ความจริงที่คุณบอกว่าเนี่ยที่เห็นอยู่ความจริงมันไม่ใช่ความจริง 100% คุณจะต้องได้คบกับเขาจริงๆได้เห็นเขาจริงๆแล้วมันก็เลยมันจะได้ถ้าไม่อย่างนั้นผู้หญิงที่ผ่านมาของเขา
ครับ อืม
เขาจะไม่ได้ผู้หญิงดีเลยนะนี่ดีทุกคนที่ผ่านมาที่ Nickynachat เอาออกมาแบบในที่สาธารณะเปิดเผยต่อที่สาธารณะดีทุกคน
<laughs> ฮะมีแบบลับๆก็ดีเยอะ
ต่อให้ลับๆที่ไม่ได้เปิดเผยตัวก็อาจจะ
ฮะ
ก็น่าจะเป็นคนดีแต่ว่าผู้หญิงเขาอาจจะไม่เอาด้วย
ใช่เขาทนสุดท้ายเขาทนไม่ไหวพี่คิมเขาทนผมไม่ไหว
แล้วเราเป็นไงเราเป็น Nickynachat เวลาเป็น
เขาทนผมไม่ไหว
เวลานิสัยของเราคือตอนหลุดโซ่เป็นไงเอาจริงแล้ว
ตอนหลุดโซ่เป็นไงครับพี่คิมก็คือ
หลุดโซ่ไง
ถ้าภาษาใต้เรียกหนุกกับหลอยเลยอะ ถ้าภาษาใต้อะหนุกกับหลอยเลยพี่คิมก็คือแบบ มันเต็มที่อย่างเดียวเลยไม่คิดถึงอนาคตแม้แต่สักนิดเดียวเอาความสุข ตรงนั้นเลย
ซึ่ง คนที่เราไปยุ่งกับเขาด้วยเขาก็ทรงเดียวกันเนี่ยเรา
ไม่
นะ
ดีๆทั้งนั้นเลยมีแบบดีๆเป็นแบบ
เป็นคนดี
โอ้ก็ดีอะ
แล้วไม่เราไม่บอกเขาเหรอว่าเรานิสัยอย่างนี้เราบอกเขาไหม
เขาสุดท้ายเขาก็รับไม่ไหวพี่คิมทุกคนไปหมดทุกคนไปหมดเพราะว่าผู้หญิงเขาก็จะงงอ่ะเขาก็จะงงมาเห็นงานเราอะไรเงี้ย
อืม
สมมติคุยกับต่างชาติ
อืม
เขาก็จะงงว่าแบบว่า ฮะทำไมยูแบบมีผู้หญิงเยอะมากเลยใน YouTube งงไม่เข้าใจช็อกอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ จะไม่มีใครแบบว่า รับได้อะไรเงี้ยพี่คิม
อ้าวแล้วทุกวันนี้ให้เราทำ YouTube เราก็เลยไม่ทำพวกนั้นแล้ว
ตอนนี้ก็คือแบบว่า
ไม่ใช่ขาหื่นแล้ว FC ขาหื่นน่ะเขารอดูอยู่ไหม
ไม่แต่ ไม่พี่คิมแต่ว่าตอนหลังอะ FC ขาหื่นนะเขาชอบดูแบบอะไรโตๆขึ้นเหมือนกัน
อ๋อเขาโตแล้วต้อง
เหมือนเริ่มโตแล้ว F จริงๆเวลาแบบว่าถ่ายผู้ชายหรือว่าผมว่าถ่ายพี่คิมบางทีอะวิวกลับเยอะกว่าผู้หญิงอีกไม่น่าเชื่อพี่คิมมันไม่เหมือนเราสมัยเด็กๆที่เราแบบอ๋อแต่เราเล่นไม่ถึงเหมือนตอนเด็กๆด้วยครับ
อืม อืมอืมอืม
ความมันไม่ถึงสมัยก่อนนะ
มันเขาเรียกอะไรเขาเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรวะวัยวุฒิอ่ะพอเรามีอายุขึ้นอ่ะ
ครับ
ฮอร์โมนบางอย่างที่มันพุ่งพล่านล้านเสียงของเรามันจะลดลงนะ
ไม่กล้าทำเหมือนสมัยก่อน
แล้วเราก็จะนึกในใจว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาแล้วไม่ว่าจะโดนด่าเลยไม่ได้กลัวโดนด่าหรอกแต่ว่ารู้สึกว่ากูโตแล้วก็ไม่อยากทำแบบนี้
ไม่จริงๆครับไม่อยากทำครับ
เนอะไม่อยากทำ
บางทีคิด
หรือว่าเกรงใจใคร
จริงๆตอนนี้ก็มีคนคุยครับแต่พี่คิมยังไม่เคยเห็นมาครับเด็กครับพี่คิมอายุ22
ใครรู้ไหมที่บอกฉันอ่ะคนแรกคือแจ็ค
ไอ้แจ็คอะ
คนที่สองคือโฟเพราะว่าเธอส่งรูปให้โฟดูแล้วบอกคนนี้ดีไหม
เอาล่ะครับ โฟดูหมดโฟขอดูทุกอย่างผมไปพัทยาก็พาใครไปสมัยก่อนนะพาใครไปส่งรูปมาหน่อยสิไปทะเลไปนู่นไปนี่คนไหนส่งรูปมาหน่อยสิ
เออ เออ
ส่งเหมือนแบบ
แล้วสนิทกับโฟมากถูกปะ
ก็คือสนิทมากเหมือนคุยทุกวันก็ไม่ขนาดนั้นพี่คิมแต่ก็ถ้าเป็นคนในวงการก็ปรึกษาได้ก็ตอนนั้นปรึกษาโฟไงตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วครับพี่คิม
อืม ไหนอู้มันจะ สวยทุกคนน่ะ ตายแล้วเธอ
<laughs>
ไม่เจอได้ยังไงวะ
ครับพี่คิมตอนนั้นคือพอผมหลุดอะพี่คิมผมก็เลยแบบฝันว่าผมอะอยากมีเมียทั่วโลกตอนที่ผมหลุดอะจริงๆมีเมียทั่วโลกผมแบบอยากมีเมียอยู่ตามประเทศโน้นประเทศนี้แบบ
มีเมียทั่วโลกคืออะไร
around the world ผมอยากไปไหนผมก็อยากมีเมียอยู่ประเทศนั้นเรื่องจริง
เหมือนเปิดสาขา
ใช่
อ๋อคุณจะเปิดสาขาทั่วโลกเหรอ
เป็นแบบว่าเป็นชายอะ
เออ เออเป็นเปิดแฟรนไชส์เออ
จริงๆเป็นชายถามไอ้ดิผมให้ไอ้จองไปเที่ยวเมืองนอกทุกเดือนจนไอ้แบบว่าพอแล้วค่ะพี่นิกกี้ไม่ให้นั่ง
<laughs>
business แล้วนะคะนั่ง eco ค่ะพี่คิมแล้วผมอะโอ้โหพี่คิมใช่ไหมผมแบบผมใช้ชีวิตอย่างนั้นได้ไงไม่รู้อะผมฝันว่าผมอยากมีเมียเป็นคนเกาหลีใช่ไหมผมก็ไปเกาหลีบินไปเกาหลีนะไปคนเดียวด้วยนะบินไปคนเดียวแล้วไม่สนแล้วก็
ใช้เวลาหาเมียนานไหมกี่วัน
ใช้เวลาหาเมียไม่ได้เลยไม่ได้เมียเลยเกือบปีอะทั่วโลกอะไม่ได้เมีย
ไปเกาหลีแล้วไปเจอยังไง
ไปถึงผู้หญิงที่ไปนัดเจอที่เกาหลีอะผมก็
เราคุยกับจ
DM ไปหาครับ
าก DM ไปหาเขา
DM ไปหาว่า Can I shoot YouTube with you
ไปถ่าย YouTube กับเขา
YouTube กับเขาอะไรเงี้ยพอเขาเห็นเป็นงานเขาก็ยอมเจอถ้าไม่เป็นงานเขาก็ไม่เจอ
อ่า พอไปเจอแล้วมันไง
โอ้โห มันก็เราก็พยายามจะแบบว่า ดูแลเขาอะพี่คิมบ้าเลยเหมือนหลุดอะพยายามคิดว่าเงินแบบว่าซื้อได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยไปนู่นนี่นี่นั่นไม่ได้เลย
เราไปอะไรไป
3-4 วัน
เราไปอะไรไป
ก็ซื้อให้เลยตั้งแต่
รู้ยังว่าหนึ่งข้อที่ต้นหอมชอบอ่ะ
หัวยันเท้า
คือมันเปย์
เท้ายันหัวเลยอะพาไปช้อปปิ้ง
หมดไปเท่าไหร่
เหมือน
คิดไหมนะ
โอ้โหอ้วกเลยอะ
เท่าไหร่
กลับมาหมดแล้วเกือบล้านแล้วมั้ง 3-4 วันอะ อ้วกเลยพี่คิมผม
แขนก็ไม่ได้ดมใช่ไหม
ก็จับแขนแค่นี้ ตอนที่อยู่ในร้านเหล้าแล้วก็เปิดโต๊ะ VIP โต๊ะ VIP คนอื่นอยู่กัน10 คนใช่ไหม
เออ
ผมเปิดอยู่กัน2 คนเท่มากรู้สึกผมเท่มาก
เดี๋ยวนะมึงตอนนั้นมึงเสียตังค์ไปเท่าไหร่
ตอน นั้นไม่รู้ว่าคนอื่นอยู่กันเป็น10 คนอะ
เช็คบิลมาเท่าไหร่
โอ้โห
มากันสองคนเนี่ยเช็คบิลไปเท่าไหร่
ก็ เกือบแสนอะ
ป่ามากใจถึงมึงได้
แบบเท่มากผมรู้สึกผมเท่มากเพราะว่าโต๊ะนู้นก็10 คนโต๊ะนู้นก็10 คนโอ้โหกูโต๊ะใหญ่มากกูนั่งกับผู้หญิง2
เออ
คนนี่เลยนี่กูเป็นลีมินโฮเลยแล้วก็จับมือ
เออเออ
นี่ จับมือแล้วก็คุยกับผู้หญิงว่าเหมือนคุยกันแบบว่าเราจะไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันนะผู้หญิงก็จับมือกับเราไง
เออ เดี๋ยวก่อนมึงได้สืบประวัติเขาไหมคะว่าเขามีแฟนหรือมีผัวหรือยัง
ไม่ได้สืบเลยแต่ว่าทุกวันอะทุกวันพอจะกลับอะผู้หญิงจะตามเพื่อนมา
ตามเพื่อนมาเยอะๆเหรอ
ตามเพื่อนมาแบบว่าให้เพื่อนมานอนด้วยเหมือนผมจะเปิดห้องผมติดกับห้องผู้หญิง
เราเปิดให้เขา
เปิดให้เขาก็ทุกวันอ่ะเขามานอนเปิดให้เขาปุ๊บแต่ว่าทุกวันพอจะเข้าโรงแรมอ่ะเขาก็จะตามเพื่อนมาด้วยตามเพื่อนมาตามเพื่อนมา
แม่อยากด่ามึงจัง
พี่คิมแล้ว
เสียดายตังค์
ไม่จบแค่นั้นนะนอกจากช้อปปิ้งให้แล้วนะเดี๋ยวเล่าความโง่ผมให้ฟังนะวันสุดท้ายอ่ะผมไปเกาหลีนะพี่คิมนะผมจ้างคนขับรถใส่สูทนะ ใส่สูทเลยที่แม่งแบบผมถือถุงช้อปปิ้งผมเท่มาก
อ่าอ่า
แม่งผมถือถุงช้อปปิ้งเยอะๆ
อ่า
แต่ขับรถเบนซ์ S-Class มาจอด
เออ
เปิดฝาเก็บโอ้โหผม
ไม่ถ่ายอะไรเลยไม่ทำคอนเทนต์ด้วย
ไม่ถ่ายคอนเทนต์ไม่อะไรเลยเท่แบบผมเท่มาก
เออ
เช่าเพาะด้วยเพาะพังเปลี่ยนคันใหม่อีกอย่างนั้นเลย
ใครได้ไปด้วยไหมไม่มีไปคนเดียว
ไม่มีแต่คนเดียว
มีใครรู้เรื่องนี้ไหม
ก็เนี่ยแฟนคลับรู้เพราะว่าผมเล่าแล้ว
ตอนไหน
เนี่ยก็ถ่าย YouTube อะไรเงี้ยแล้วก็เล่าให้ฟังก่อนแล้วก็ทีนี้พอช้อปปิ้งเสร็จแล้วปุ๊บไม่ได้อะไรพี่คิมเชื่อไหมว่า จนถึง หลายวันไม่ได้อะไรพอก่อนกลับอะ ลองใจเขาสิลองใจเขา
เออ
ลองใจเขาสิช้อปปิ้งให้แล้วอะไรแล้วแต่ว่าชอบนะเพราะเขาสวย
อืม
ลองให้เงินดีกว่าลองให้ตังค์ ลองให้ตังค์ลองให้ตังค์ให้ตังค์เขาประมาณ
ให้ตังค์เขาทำไมเขายังไม่ได้ทำหน้าที่บริการเราเลย
ก็เป็นค่าเสีย
ให้ตังค์เขาทำไม
ก็เป็นค่าเสียเวลาของเธอที่เธอมาแบบมาอยู่แถวนี้ 3-4 วันอะไรเงี้ย
แม่อยู่อีกคนนี้มันเหมือน Pretty Woman เลยนะในเรื่องนั้นเลยเนาะแต่ว่าเขาแบบเขาไม่ได้เป็นอาชีพนั้นไงแต่ว่าความโชคดีของนางอ่ะ
ก็ลองให้ตังค์เขาพี่คิมใช่ไหมเขารับเขาบอกอะไร thank you โอ้ย กูโดนหลอกหรือเปล่ากูโดนหลอกหรือเปล่า
ให้ไปเท่าไหร่
ไม่เยอะพี่คิมประมาณ 45,000 50,000 บาท
ไม่เยอะหาอะไรเงินเดือนทั้งเดือน
ประมาณนั้นแหละแล้วทีนี้ปุ๊บเอาไหมเอาไหมเอาไหมคิดอีกแล้ว ไม่ได้เว้ยไม่ได้ไม่ได้เธออยากไปที่ไหนบนโลกนี้ถามเขา อยากไปอังกฤษให้ไอ้จองหมดเลยตั๋วเครื่องบินที่พักรถรับส่งสตูดิโอแฮร์รี่พอตเตอร์ให้ไอ้จอง
ตอนนั้น ตอนนั้นไม่ทำงานเหรอใช้ได้เงินเหรอ
ทำครับพี่คิมแต่ว่าไม่รู้หลุดอ่ะมันหลุดพี่คิม
เจาะพาไปไหมอังกฤษ
ไป
เขาไม่ห้ามเขาเหรอ
บิ นไปผมบินไปจากไทยเขาบินจากเกาหลีไปเจอกันอังกฤษ พี่คิมแล้วเชื่อไหม เขาไปถึงอังกฤษซื้อตั๋วบอลอีกแมนยูเจอเชลซีให้เขาซื้อแบบ
เขาอยากดูไหมถามเขาก่อนไหมผู้หญิงคนไหนว่าอยากดูบอล
เขาไม่อยากดูสปอร์ตเอง อยากให้เขาเปิดประสบการณ์เพราะเขายังเด็กไม่พี่คิมแล้วทีนี้พอพาไปอังกฤษตอนนั้นอ่ะ
อืม
ก็พาเขาไปแบบ กินข้าวแล้วเขาก็บอกว่าอยากไปร้านเนี้ยไอเราก็คิดว่าเขาแบบมาอังกฤษครั้งแรกไง พาเดินเล่นเขาก็ อยู่ดีก็เหวี่ยงเรา แล้วบอกว่า มิกกี้ don't waste my time
อ๋อมึงอย่ามาทำให้กูเสียเวลาอืม
โอ้โห hurt เลยใจสลายเลย ทิ้งแม่งเลย ทิ้งแม่งเลย
ได้นะ
ทิ้งแม่งเลยอะ
ใจมึงได้มาก
ผมทิ้งเลยพี่คิม
ทำไง
ก็ไม่เจอแม่งอีกเลยเจอแค่
เดี๋ยวก่อนไอ้ Don't waste my time เพราะเราไปทำอะไรเขา
เขาอยากไปไอ้ร้านแบบสมมติร้านบาร์ไอ้เราก็เปิดอะไรก็ไม่ค่อยเป็นอะ
เออเออ
ก็เลยพาเดินบน
อืม
ก็ถือว่าโอเคเดินหลงก็ยังดีได้ดูบรรยากาศอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วเขาบอก don't waste my time อ่ะ
อืม
กิมเชื่อไหมซื้อตั๋วให้ไปเจอแค่นิดเดียวอ่ะ เลิกเจอเลยทิ้งเลยช่างแม่ง
แล้วเขาโทรมางอไหม
ไม่โทรมาง้อโทรมาวันสุดท้ายอย่างเดียวว่า กลับไฟเดียวกันไหมกลับแบบไปสนามบินพร้อมกันเปล่าแค่นั้นอ่ะผมไม่ไปเองเลยไปเองเลย
<laughs> ในชีวิตเราเคยลงไม้ลงมือกับผู้หญิงไหม
ไม่เคยเลยแต่เคยเผลอขอโทษที ดึงหัวไปทีนึง
<laughs> ดึงหัว
ดึงหัวแต่มันมีเหตุให้ดึงหัว
โมโหเรื่องอะไร ดึงหัวเนี่ยโมโหเรื่องอะไร
มันมีเหตุให้ดึงหัวพี่คิมตอนนั้นน่ะมันมีเหตุ
ถึงหัวมันเลย
ให้ดึงหัวตอนนั้นน่ะ ไปขับรถไปหัวหิน
เออ
กับแฟนสมัยเด็กอ่ะ
เออ
แล้วอยู่ดีอะแฟนอ่ะเด็กทั้งคู่ครับแล้วแฟนอะถามว่า
เรายังเป็นเด็กทั้งคู่เออ
นิกกี้เธอสูงเท่าไหร่เหรอ
เออ
ผมก็บอก177 178มั้ง
เออเออ
แฟนบอกว่าหรอไม่เหมือนเลยอ่ะเห็นเพื่อนเราบอกว่าเธอเหมือนสูง175โกรธมาก
อีก2 เซนโมโหอะไร
พี่คิม โมโหแบบ โกรธแบบเหี้ยโกรธแบบ โกรธมากอันเนี้ย
เออเออ
โกรธมากเพราะอะไรไม่รู้โกรธแบบ
เออเสีย self เสีย self
เสีย self อะถ้าเพื่อนเธอพูดแบบเนี้ยวันหลังอะเราขอไม่เจอเพื่อนเธอแล้วกัน
เออ
ผู้หญิงก็บอกว่าเหรอได้ถ้าไม่เจอเพื่อนเราอะงั้นก็เลิกแล้วกันได้ มึงลงไปเลย จอดข้างถนนเลย
เออ
เหี้ยมากลงไป
เออ
ได้ลงจากรถแต่ในใจอะ ไม่อยากให้เขาลงหรอก
ปากมันไปแล้ว
ปากมันไปแล้วแต่ไอ้ใจอะ
เออ
พยายามลุ้นว่าเขาต้องบอกว่าไม่
เออ
ฉันไม่ลง ลงไป
เออ
ผู้หญิงไม่กระใจเด็ดเว้ยเปิดประตูลง
เออ
จังหวะเปิดประตูปุ๊บ ข้างถนนพี่คิม
เออ
ผมมองทางอะไอ้เหี้ยข้างทางมีไก่
<laughs> มึงกลัวไก่
กลัวไก่ ถ้ามึงลงไปอะกูจะไปง้อมึงยังไงวะเนี่ย จริงๆ กูจะไปง้อมึง
มีไก่มีไก่
ใช่พี่เพราะว่าข้างทางเป็นแบบหญ้ามีไก่บ้านเดินอะแล้วถ้าเขาลงเขาเดินข้างถนนนะผมง้อไม่ได้ผมกลัวไก่ ผมก็ไม่ได้
อย่าให้มันลง
อย่าให้มันลงอย่าลง
คว้าอะไรคว้าอะไรได้
อย่าลงเฮ้ยสะบัดมือมือหลุดปุ๊บตัวไปแล้วหัวยังอยู่ อย่าลง
ยิงดึง
ดึงเข้ามาในรถ
ก็มัน คือไม่ได้ตั้งใจที่จะคว้าหัวแต่ว่า
ไม่ได้ตั้งใจคว้า
ต้องคว้าสักส่วนหนึ่งให้มันอยู่ในรถก่อน
ก็ไปโดนผมเขา
เออแล้วก็
เขาร้องไห้เลย
เออแล้วเราขอโทษ
ก็ขอโทษแล้วก็บอกเขาว่ามันมีไก่อะ มันมีไก่อันนั้นคือแบบอันนั้นคือปมในใจผมเลยอะที่ผมเคยดึงโดนหัวผู้หญิงอะ
นะคะ ต้นหอมชอบมันได้นะแต่อย่าเอามันไปเป็นแฟนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันดึงหัวเวลามีไก่
จริงๆพี่คิมเคยผมมันหลุดเยอะสมัยก่อนนะพี่คิม
Nickynachat เนี่ยไม่ใช่ควายนะคะ เป็นโค นันทวิสาร
<laughs>
โคนันทวิสารเนี่ยมันต้องพูดดีๆด้วยมันถึงจะนะ
อ่ะใช่ต้องพูดดี
ไม่ว่าเราจะด่าแบบด่ามันไม่มีทางชนะมันจะขวิดใส่มันจะแบบสารพัดเลยแล้วสิ่งที่มันทำมันคือจะทำตัวมันเองเรื่องคือต้องพูดดีๆกับมันหลอกล่อมันไว้ก่อนหลอกล่อมันไว้ก่อนไม่เป็นไร
ๆอ่า เออพูดดีๆใช่พูดดี
ไม่เป็นไร นะขอโทษนะขอโทษนะเดี๋ยวเวลามันอารมณ์ดีค่อยฉะมัน
ๆใช่เออต้องงั้น ต้องงั้น
ต้องค่อยฉะแต่ว่าฉันพูดได้นะแต่ว่าวันจริงๆที่ฉันเจอคนแบบเนี้ยกูฉะมึงก่อน
คือผมอะแย่มากพี่คิมผมอะรู้ว่าผมผิดนะแต่ผมชอบคน spoil ผมเพราะคน spoil ผมมากไอ้ไมเคิลถึงอยู่กับผมได้เพราะมัน spoil ผม
spoil ไงไมเคิล spoil ไง
ทุกอย่าง
อะไรที่รำคาญที่สุดแต่ต้อง spoil มึงตอแหลแล้วมึงอยู่เป็นแล้ว
มัน
ไมเคิลเคย spoil อะไรแล้วรู้สึกในใจว่าทำไมเอาแต่ใจขนาดนี้ทำไมงอแงขนาดนี้
กินชีสแล้วผมน้ำหนักที่เพิ่งผอมลงกับพี่คิมตอนแรกไปเมืองนอกมาอ้วนขึ้นแต่ผมอยากกินชีสอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ไอ้ไมเคิลก็ spoil ไอ้เคิลกูแดกชีสแล้วทั้งที่ผมรู้ว่าอ้วนนะ
เออ
แต่ชอบหลอกตัวเองไอ้ไมเคิลมึงว่าชีสอ้วนปะวะ
เออ
ไม่อ้วนเลยพี่มันคือแคลเซียม
<laughs>
มัน spoil ผมมาก
มันอยู่ด้วยกันได้
มัน spoil ผมมากพี่คิมมันแบบสมมติที่ผมก็ไม่ได้เที่ยวนานนะสมมติผมเที่ยวอ่ะถ้าผมไปเที่ยวถ้าเป็นแบบคนขับรถให้คนอื่นอ่ะคงแบบเหนื่อยมากนะ
เออ
เคิลกูไปต่อนะน้องดีพี่คลายเครียดครับไปเลยครับ ดีพี่คลายเครียดครับ
เออ
พี่ทำงานเหนื่อยแล้วครับ
เออ
ต้องคลายเครียดมั่งครับ
ลูกเป็นน้องรักที่รู้ใจมึงคือไข่ข้างขวาของมัน
อย่างนั้นเลยตอนเนี้ย
อะไรจะขนาดนั้น
เยอะนะอยู่ในเหตุการณ์อยู่แป๊บเดียวอะ
แต่พวกเนี้ยตะกี้ก่อนนิกกี้มาแม่มาถึงก่อนน้องๆบอกว่าแม่ช่วยบ่นแม่ช่วยว่าหน่อยช่วยว่าหน่อยช่วยว่าหน่อยเขาพูดไม่ค่อยฟังเขาพูดไม่ค่อยฟัง
ครับ ครับ
เราทำไมน้องๆเตือนอะไรแล้วไม่ฟัง
อะไรเรื่องอะไรนะพี่ไอ้นี่
เรื่องอะไรก็แล้วแต่บางทีเราต้องงัด
ครับ
Nickynachat ในหนึ่งวันของ Nickynachat ทำอะไรเด็กถึงจะต้องแบบน้องๆถึงจะบอกว่าบางทีต้องไปแงะมาจากที่นอนมันจะต้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แต่อันนี้ดีขึ้นเยอะแล้วครับพี่คิมนี่คือเที่ยวน้อยเลยนะ นี่คือเพิ่งดื่มในรอบแบบเดือนอะ
เวลาเราเที่ยวเราเที่ยวไง
โอ้โห
สตาร์ทมายังไงกี่โมง
คือถ้าสตาร์ทดึกครับ 4-5 ทุ่มแต่ว่าเป็นคนถ้าเริ่ม
ออกไปเลยอ่ะหรือว่าอยู่ดีๆคือตั้งหลักไหมว่าวันนี้เดี๋ยวโทรชวนเพื่อนหรืออะไรเงี้ยว่าไม่ตั้งหลักกูไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋อมัน ไม่ได้ตั้งหลักครับเป็นแบบว่ากลับไปถึงบ้านแล้วก็บางทีไม่มีอะไรทำ3 ทุ่มงีบไปแล้ว ตื่นงีบไปแล้วตื่นมา 3 ทุ่ม 40อ้าว
เหงา
อีกนานนี่ว่ากว่าจะเช้า
<laughs> เหงาเหรอ
อีกนานนี่ว่ากว่าจะเช้าไอ้ขึ้นไป
อยู่บ้านเดียวกันเหรอ
เมื่อคืนให้มันเอาเสื้อผ้ามานอนด้วยครับ
เป็นไข่ข้างขวาของจริง
<laughs> ถ้าตอนแบบ
กลับกี่โมงกลับกี่โมงไปร้านเดียวไหมหรือไปหลายๆร้าน
เรา ตี 3ตี 3ตี 4อะไรเงี้ยครับ
มันเริ่มสตาร์ทที่4 ทุ่มปุ๊บไปถึงร้านปุ๊บ
ถ้ามันแบบหนักมันจะไอ้ขึ้นดีเพราะว่ามันจะแบบมันจะรู้พี่มันจะแบบดูทรงผมแล้วผมจะหงายอะไรเงี้ยหลังๆผมเพิ่งหัวแตกมาพี่คิม
ทำไมอ่ะ
เมาเนี่ยครับล้มหัวแตกเย็บเข้าโรงพยาบาล
ระวังอะบางวันล้มหัวแตกพอฟื้นขึ้นมาปากเบี้ยวไปแล้ว
เออแต่
ป๊อกเลยเป็นไงระวังไว้เถอะ
<laughs> ใช่แต่ว่าเนี่ยครับไอ้ไมเคิลก็จะคอยแบบคอย
ดูแล
ดูแลใช่ครับแต่นี่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดมันเป็นอะไรนะช่วงที่มันป๊อกหรือมันเป็นอะไรก็ให้เอากระดาษที่ทำเราทำไอเนี้ยมอบอำนาจอะไรอย่างเงี้ยหรือโอนอะไรก็แล้วแต่เอานิ้วมันแปะไว้ก่อน
ครับ ไม่แต่มาอวดพี่คิมมันนี่คือตอนนี้คือดีขึ้นเยอะแล้วขยันทำงานแล้วก็ขายของออนไลน์แล้วก็เที่ยวน้อยแล้วพอมีคนคุยก็เลิกเที่ยวแล้ว
ทำไมเราถึงขายของออนไลน์อ่ะ
ตอนแรกอ่ะผมมันไม่เคยเชื่อตัวเองเลยว่าจะขายได้พี่คิมเพราะว่าผมทำอะไรมาเจ๊งหมดแต่ว่าผมไม่ได้โปรโมทด้วยนะครับพอเป็นของคนอื่นอ่ะผมกล้าพูดกล้าอะไรเงี้ยแต่พอเป็นของตัวเองอ่ะมันรู้สึกแบบ
เป็นทุกคนอ่ะเป็นทุกคนอ่ะว่าพวกเราแบบคนที่แบบเวลาขายของให้คนอื่นเต็มที่เนาะ
ขี้เกียจ ได้เต็มที่
แต่เวลาขายให้ตัวเองมันเขินเขินเขินไงไม่รู้
โอ้ยเกรงใจจังเลยอ่ะ
เกรงใจว่ะ
เกรงใจว่ะเฮ้ย
เหมือนบังคับเขาซื้อหรือแบบ หรือว่ารบกวนเงินเขาอะไรเงี้ย
เฮ้ย FC จะมาเสียตังค์ให้กูวะเนี่ย
เออ
ผมทำอาหารหมามาพี่คิมใช่ไหมลงทุนกับน้องก้อยกับเพื่อนอ่ะประมาณ1.5 ล้านมั้งแจกหมาจนจัดหมดเลยอ่ะหมดเลย
<laughs> ทำไมอ่ะไม่ขาย
ก็ขายแต่ว่า คนก็ไม่ค่อยซื้อแต่พอซื้อปุ๊บบางคนเขาก็บอกว่าขอซื้อหน่อยได้ไหมคะจะเอาไปบริจาคให้หมา ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่ต้องซื้อหรอกครับ
โอ้ย
เดี๋ยวส่งให้ดีกว่าอะไรเงี้ย
ใจดีหมดเกลี้ยงไปเลยน้องก้อยก็ไม่ได้ตังค์คืน
หมดแล้ว หมดแล้ว
<laughs> ไปแล้ว 1.5 ล้าน
ก้อยก็ไม่ได้ตังค์คืน แต่ผมกับก้อยมั่นใจเลยว่าเดินไปไหนหมาจรจัดไม่กัด
<laughs>
เทพเจ้าของหมาจรจัด มันต้องรู้ถึงบุญคุณของพวกผมมันไม่กัดผมแน่นอน
เออ เออ
ผมแจกจนหมดเลย
เออ
นี่แหละครับแล้วก็ทำเสื้อ
ทำเสื้อขายได้กี่นาทีหมด
โอ้โหไม่น่าเชื่อทำดีดีมากครับ
ไลฟ์สด กี่นาทีหมด
ชั่วโมงนะ 2,000 กว่าตัวครับ
โอ้ขายเก่งเนาะนี่ขายเก่งนะ FC แข็งแรงมากเลยอยากขอบคุณ
FC เขาน่ารักครับช่วยซื้อครับ
FC อะไรไหม
ก็จริงๆขอบคุณมากนะครับ FC ขาหื่นนะครับขอบคุณที่เข้าใจผมนะครับเข้าใจว่าผมเป็นอย่างเงี้ย
จะขายอะไรต่ออีก
ก็จริงๆอ่ะตอนนี้เล็งไว้แค่เสื้อครับ
ยังมีอีกไหม
เพราะว่าเสื้อแต่ผมมีแต่ผมทำเท่พี่คิมผมทำเท่คือผมมาขายต่อได้นะแต่ผมจะทำเท่คือสมมติผมบอกว่า1,000
อืม อืมอืม
ตัวหมดไม่ขายแล้ว
อ่า
แต่จริงถ้าขายต่อขายได้แต่ทำเท่อยากรู้แบบโซเอา
ไปทำอีกไม่ใช่ทำเท่แล้วตอนแรกทำเท่ตอนนี้ต้องทำอีก
หมด ไม่ ใช่แต่ทำอีกแต่ว่าจะออกเป็นคอลเลกชันครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ออกเพราะ
อืม
FC น่ารักมากเพราะว่าผมจะมีสโลแกนของผมสโลแกนคือ FC จ่ายตังไวแต่ผมส่งของช้า
<laughs> อ่ะเอางี้แม่มาคุยด้วยวันนี้แม่อยากรู้เรื่องอยากให้นิกกี้บอกกับ
คิดถึงครับพี่คิม
FC ขาหื่นนิยามตัวเองให้คนทั่วๆไปรู้ดีกว่านอกจาก FC ขาหื่นแล้วนิยามคำว่า Nickynachat คืออะไร
ครับผมครับพี่คิม
เราอะเป็นคนยังไง
รักแม่รักหมาแล้วก็เพื่อนน้อย
เราเพื่อนน้อยเหรอ
เพื่อนน้อยครับ ก็เนี่ยอย่างที่พี่คิมบอกแหละเคยมีนะพี่คิมเดี๋ยวขอพูดเล่าอีกนิดนึงเคยมีนะตอนนั้นผมซึ้งใจเหมือนกันนะ
เออ
ตอนที่ผมแบบ hurt อะแล้วผมขับรถออกมาจากบริษัทฮาไม่จำกัดอะ
อืม อืม
ผมซึ้งใจมากพอมีรถขับตามผมมา 3-4 คันมาจอดหน้าบ้านผมอะผมก็ไอ้เหี้ยใครมั่งวะเนี่ย
อืม อืม อืม
ลงมาแจ็คแฟนฉัน
อืม
อาไทย
อืม
อาร์มโอฮาน่า
อืม
เจี๊ยบ เชิญยิ้ม
เออ
ลงมาโห ทุกคนแม่งแบบมาอยู่กับเราอะ
เออ
มานั่งอย่างนั้นพี่คิมเขาก็มานั่งในบ้านผมอะคงกลัวผมเหงานะ
เออ
แต่พอมานั่งปุ๊บผมก็ลองสังเกตดูแล้วผ่านไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะไม่มีใครพูดถึงเรื่องกูเลย
<laughs> พูดแล้วก็ทำไมมันหักมุมอย่างเงี้ย
ไม่มีใครพูดถึงเรื่องผมเลย นึกว่าจะมานั่งปลอบไม่เจี๊ยบก็มาถึงก็โลก
<laughs>
เมาก็พูดเรื่องตัวเองเลยพูดเรื่องตัวเองเลยไอ้ไทยก็พูดแต่เรื่องผู้หญิง พูดแต่จีบคนนั้นคนนี้
อ่าอ่า
ไอ้อาร์มก็เมา
อ่า
ไอ้แจ็คพูดปุ๊บพูดว่าอะไรไหมโรงแรมแถวนี้มีไหมเพื่อน จะเรียกหมอนวด
<laughs>
ผมก็เลยอ๋อโอเค
ก็เลยไม่มีเพื่อนสนิทจริงๆ
แต่ว่าจริงๆซึ้งใจนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าสนิทเลยที่แบบว่า มาคุยกันได้ทุกอย่างก็คือเลโอ
เอาจริงๆแล้วเพื่อนทั้ง4คนนั้นน่ะมันคือเพื่อนที่ดีจริงๆนะเพราะอะไรรู้ป่ะบางครั้งอ่ะการกลับมานั่งคุยกันวนอย่างเงี้ยมันคือการพายเรือในอ่างเรากำลังเศร้าเรื่องนี้พูดวนไปวนมามันคือการย้ำคิดย้ำทำเรื่องคือมึงไปพูดเรื่องอื่นมันจะได้หัวสมองมันได้ไปทางอื่นมึงไปพูดเรื่องหาอะไรก็ได้
อ๋อใช่ เอา อ๋อ เขาทำให้เรา
มึงอย่าไปให้มัน
ไปเกลียดนี่ว่าขอโทษครับอาไทยอาร์มแจ็คเจี๊ยบ
มึงเนี่ยเดี๋ยวมันเครียด
ขอโทษครับคิดถึงครับพี่คิมขอบคุณมากครับอุตส่าห์มาจริงๆมีเรื่องคุยกับพี่คิมเยอะมากเลยหรือว่าวันหลังผมไปออกรายการให้
ได
พี่คิมนะพี่คิมจะให้ผมไปวันไหนบอกเลย
้แต่ตอนเนี้ยเราต้องไปอีกงานหนึ่งต่อไง
ได้ครับแต่ว่าวันนี้ก็ไปอ่านข่าววันสุดท้ายแล้วนะครับเขาจะเลิกแล้ว
ทำอะไร ไอ้หน่อยก็เอาเวลากลับมาทำเนี้ยทำอย่างเงี้ยทำขายของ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 
ครับ เนาะ ต้องขายของครับแต่ว่าพอขายของแล้วก็
ขายของ
FC ก็น่ารักมากครับเขาช่วยกันซื้อ
วันนี้ขอบคุณนะคะอุตส่าห์
โอ้พี่คิมว่า
ชวนมาเลี้ยงข้าวชวนมาคุยไม่ได้เจอลูกชายประมาณสักสอง
นาน นานไหมนาน
ไม่ถ้าไม่ได้คุยกันจริงๆจังๆประมาณทั้ง2 ปีอะประมาณ2 ปีแต่ว่าเจอกันแบบแค่ในรายการแล้วก็ถามกันเรื่องอื่นเรื่องอะไรไม่ได้แบบไปนี่
แป๊บเดียว อ๋อเจอกันลองข้ามกำแพงแต่แป๊บเดียวเอง
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วพอดแคสต์ของเขาเป็นพอดแคสต์ที่ทำให้บางครั้งในพอดแคสต์ก็ทำให้รู้จักตัวตนจริงๆของเจ้าของรายการมากกว่า
ครับ ได้ครับพี่คิมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมไปออกให้พี่คิมนะครับ
ได้เลยค่ะรีบไปค่ะ
นะครับ โอเคได้ครับ FC โอเคนะครับฝากกดไลค์เยอะๆนะครับเพราะว่าเวลากดไลค์เยอะนะครับยอดวิวมันจะเยอะขึ้นนะครับพอเปิดการมองเห็น
ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะกด subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายทานข้าวครับพี่คิม ทานข้าวก่อน
ทานข้าวก่อนทานข้าวก่อน
ไม่ตอนนั้น